สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tesla รายสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ผมเมฆเมธพล วันนี้จะมาเล่าเรื่องราคาของ Tesla นะครับ แล้วก็ข่าวเรื่องชิปที่ขาดแคลนในตลาด และก็เรื่องของการที่ Tesla ปิดโรงงานนะครับ สามเรื่องหลักไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยมาเริ่มกันที่ราคาหุ้นของ Tesla ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งลงไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย เริ่มกันที่ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ในวันจันทร์นะครับ ตกไปอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งตอนนี้ลงมาจาก New High เกือบประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ที่ผ่านมานะครับ ลดไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วก็ลดมาจาก New High ไม่เยอะมากนะครับ ก็ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ Tesla ลงเยอะเนี่ย หลักๆเนี่ยมาจากการที่ เอ่อ ยู เอส Treasury Bond Yield นะครับ ก็คือพันธบัตรเรทพันธบัตร สิบ ปีเนี่ยเริ่มเพิ่มกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ด้วยความที่เอ่อเริ่มมีสัญญาณของเงินเฟ้อเข้ามาในตลาดอเมริกา หุ้นใดก็ตามที่เอ่อพึ่งอนาคตเยอะก็คือพึ่งการเติบโตของรายได้ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็โดนเทขายทิ้งเยอะนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มีดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยโมเดลต่างๆที่เอาไว้คำนวณรายได้หุ้นเนี่ยก็ถูก discount มาเยอะขึ้นครับ พูดง่ายๆคือคนคิดว่าเอาเงินมาฝากตอนนี้ได้เงินเลยชัวร์กว่า แต่ในขณะที่ก่อนหน้านี้เอาเงินไปฝากก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอยู่ดีนะครับ ต่ำติดดินประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ มาหลายเดือนแล้วตั้งแต่มีไวรัส ก็ไม่ใช่แค่ Tesla ตัวเดียวนะครับ ถ้าคุณซื้อ Tesla ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าต้องโฟกัสที่ underlying business ก็คือตัวธุรกิจของเขาครับ โรงงานดีขึ้นหรือเปล่ากำลังทำตามแผนหรือเปล่า ตัวรถขับเองได้ไปตามแผนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวยอดการส่งรถทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้าง พวกเนี้ยสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่ต้องติดตาม ไม่ใช่ว่าราคาหุ้นอีก ห้า วันจะเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าเราถือกันยาวๆ หุ้น Tesla เนี่ยเคยตกลงมาจากจุดต่ำสุดเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้ง แล้วก็ไล่กลับขึ้นไปนะครับ ตามที่ทวีตนี้โดยคุณไบรอันเฟโรดีบอกเนี่ยคุณแคทตี้วูดเจ้าของกอง ARK Invest เนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรที่เป็น innovation นวัตกรรมเนี่ยจะมีความผันผวน volatility ที่สูงมากนะครับ เราก็แค่ต้องถือไปถ้าธุรกิจมันยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นการที่หุ้น Tesla ตกลงมาเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะพอใจในราคาที่เท่าไหร่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการถือหุ้นเนี่ยคือการเข้าใจหุ้นตัวนั้นจริงๆนะครับ ศึกษาเองคิดเองนะครับ อย่าก๊อปคนอื่น เพราะว่าเมื่อราคาตกเนี่ยเราก็จะมีความมั่นใจ มีความ มี conviction นะครับ ในการที่จะถือต่อไปในบริษัทที่ดี ในขณะที่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเอง ราคาตกปุ๊บ เราก็ไม่มั่นใจแล้ว เฮ้ย ขายดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่หุ้นลงเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ซื้อทำกำไรกับบริษัทที่ดีครับ โอเค นอกจาก bond yield แล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้ราคาของหุ้นบริษัทรถยนต์ต่างๆตกลงมานะครับ ก็คือการที่ Silicon Chip Shortage นะครับ ก็คืออุตสาหกรรมรถตอนนี้ขาดแคลนชิปคอมพิวเตอร์ที่จะเอามาใส่ในรถต่างๆ จนทำให้เขาผลิตรถมาขายไม่ได้เลย หลักๆเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ย ผู้ผลิตรถเหล่านี้เขาหยุดผลิตรถนะครับ แล้วเขาก็หยุดออเดอร์ชิปตัว silicon chip เนี่ย เพราะว่ามันยังไม่รู้ว่า demand จะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วนอกจากเนี้ยระหว่างที่ใน pandemic ช่วงช่วงโคโรนาไวรัสเนี่ย คนก็เอา เงินไปซื้อพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ทั้ง PlayStation ทั้ง Xbox ที่เพิ่งออกมาใหม่กันเนี่ย แล้วก็ทีวีอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้ผู้ผลิตชิปต่างๆ อย่างเช่น ที เอส เอ็ม ซี Intel เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ย มุ่งกับการผลิตชิปในอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ แล้วก็เอาพวกรถเนี่ยไปไว้ท้ายๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่สั่งเองนี่ช่วยไม่ได้นะครับ พอ pandemic จบปุ๊บ คนเริ่มกลับมาซื้อรถแล้วเนี่ย แล้วคนก็คงไม่อยากนั่งสาธารณะเท่าไหร่ ก็ทำให้มีความต้องการรถกลับมา แต่บริษัทพวกเนี้ยก็เลยไม่มีชิปครับผม ถามว่าตรงเนี้ยส่งผลต่อ Tesla มากแค่ไหนนะครับสำหรับ Tesla จริงๆแล้วมีผลน้อยนะครับ เพราะว่า Tesla เนี่ยระหว่าง pandemic ที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายรถได้เรื่อยๆนะครับเขามีการสั่งชิปแบบอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการหยุดลงไป แล้วก็การถูกแบบ deprioritize แบบรถเจ้าอื่นนะครับ แบรนด์รถยนต์ที่สั่งกับผู้ผลิตชิปอย่างต่อเนื่องไม่ได้หยุดไปเนี่ยก็ไม่จบไม่เจอปัญหานี้ครับ อย่างเช่น Hyundai Kia เป็นต้นนะครับ Toyota ก็เช่นกัน อย่างไรก็ตามครับไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องระยะสั้นนะครับ ก็ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยในตลาดเนี่ยเขาคิดว่าเรื่อง chip shortage เนี่ยก็อาจจะอยู่อย่างมากก็ปีนึงครึ่งปีนะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในอีก ห้า ปี สิบ ปีแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เป็นระยะสั้นนะครับ อย่าไปสนใจกับมันเยอะเกินไป ต่อมานะครับมีข่าวแง่ลบอีกอันหนึ่งสำหรับ Tesla ก็คือโรงงานของ Tesla ที่ Fremont แคลิฟอร์เนียเนี่ยถูกปิดชั่วคราวครับ เนื่องจากมี part shortage นะครับ part shortage ก็คือชิ้นส่วนบางอันเนี่ยไม่พอไม่มานะครับทำให้สร้างรถไม่ได้ และอีลอน มัสก์เนี่ยก็ออกมาทวีต confirm นะครับว่า Fremont down for two days นะครับ part shortage แล้วก็กำลังจะเริ่มใหม่ yesterday นะครับของวันที่ ยี่สิบหก ก็คือเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้มันลิงก์กับเรื่อง chip shortage นิดนึงครับ เพราะว่าคุณ ซี เอฟ โอ เนี่ยเขาเคยมาออกมาบอกในเดือนที่แล้วว่า Tesla เนี่ยก็ต้องแบบ work hard เหมือนกันที่จะแบบ manage ตัว global semiconductor shortage นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตัวที่ปิดไปเนี่ยสันนิษฐานน่าจะมาจากตัว supply chain ที่ถูก disrupt นะครับ ถูกกระทบจาก snowstorm ที่เท็กซัสนะครับ ล่าสุดในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเท็กซัสเนี่ยเจอ snowstorm จนทำให้ ไฟฟ้าที่รัฐเท็กซัสเนี่ย เปิดไม่ได้เลยเป็นหลายวันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ซัพพลายเออร์ต่างๆ ซึ่งรวมถึง Samsung นะครับ ซึ่งเป็นคนผลิตชิปฮาร์ดแวร์สามไอตัว Autopilot ให้ Tesla ด้วยเนี่ย ถูกปิดโรงงานไปค่อนข้างนานอยู่ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ Tesla ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเขาจะปิดถึงเดือน March เลย แต่ปรากฏว่าเปิดได้เร็วกว่านะครับ และอีลอน มัสเนี่ยก็มีส่งอีเมลต่อมานะครับ ส่งอีเมลต่อมา ก็คือว่าตอนนี้ กลับมาแล้วนะครับ เขาบอกว่า demand is still high แล้วก็เรากำลังจะกลับไปทำ Model S กับ Model X สอง ชิปเหมือนเดิมนะครับ เพราะท่าทางว่า Model S กับ Model X รุ่นใหม่ที่ออกมาเสนอเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย มีคนสนใจเยอะมากเลย ก็หวังว่าจะเป็นข่าวดีในข่าวร้ายที่ต้องปิดโรงงานไปทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องระยะสั้นครับ แล้วก็ทุกอย่างผมว่าน่าจะกลับมาค่อนข้าง normal ช่วงที่ปิดไปเนี่ย Tesla เขาก็ได้ถือโอกาสในการซ่อมแซมส่วนที่เอ่อไม่ ไม่สำคัญพอที่จะหยุดไลน์เพื่อซ่อมอ่ะเขาก็ทำตรงนั้นไปก็หวังว่ากลับมาเนี่ยจะได้ capacity ที่เพิ่มขึ้น max capacity อย่างที่อีลอนบอกไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่าโรงงานที่จีนเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ตามปกตินะครับ ไม่มีการปิดไม่มีอะไร การที่ Tesla แบบขยายใหญ่มากขึ้นมี supply chain หลายอันมากขึ้นเนี่ยก็ช่วยทำให้ธุรกิจเขาเนี่ยดำเนินได้smooth ขึ้นนะครับ เพราะว่าจีนก็มี supply chain ของอันนึงอเมริกาก็มี supply chain อันนึงอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงกับว่าต้องปิดหมดเลยขนาดนั้น โอเค เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือ Tesla Model Y Standard Range Discontinue นะครับ Standard Range Model Y ที่วันนั้นพูดไปว่ามันลดราคาเนี่ย เอาออกไปแล้วครับ จากตอนที่ถูกลดราคาไป สองพัน เหลือแค่ประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์เอง มีคนถามว่าทำไม Model Y ถูก remove ตัว Standard Range เนี่ย Elon Musk ก็บอกว่าจริงๆ มันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ไม่ได้อยู่บนอินเทอร์เน็ตและ off menu ถ้าอยากได้เนี่ยต้องไปสั่งที่ร้านมั้งผมว่า แต่เขาคิดว่า ตัว range เนี่ยมันไม่ดีพอนะครับสำหรับการขับในหลาย ๆ ที่นะ โดยเฉพาะที่ที่ร้อนหรือที่ที่เย็นมาก ๆ นะครับทำให้แบตทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ยทำให้ขับได้ไม่ถึง สามร้อย ไมล์นะครับเอ่ออีลอนเขาเชื่อว่ารถ Tesla ที่ดีเนี่ยควรจะขับได้ สามร้อย ไมล์ขึ้นไป ตัวเนี้ยขับได้แค่ สองร้อยสี่สิบสี่ ไมล์เอง ก็เขาเลยเอาออกไปนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเขากล้าเอาออกอย่างเงี้ยแปลว่า Tesla กำลังมั่นใจกับ demand ของ Model Y ในตัว ในตัวอื่น ในตัวรุ่นอื่นนะครับ ก็แปลว่าอะไร แปลว่าทุกๆ แบตหนึ่งก้อนเนี่ย ทุกๆ การผลิตหนึ่งคันเนี่ย เขาจะทำเงินได้มากขึ้น average selling price ของ Model Y จะเยอะขึ้น ซึ่งก็ทำให้ ปีหน้าเนี่ยอาจจะเห็น average selling price ไม่ได้ตก โดยรวมไม่ได้ตกอย่างที่คิดนะครับ ก็รอดูต่อไป ผมว่าเป็น move ที่ดี move ที่ฉลาดครับ และถ้ามันขาย Model Y เหลือจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะเอากลับมาขายใหม่ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้สำหรับ Tesla รายสัปดาห์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเหมือนเดิม สวัสดีครับ